คนทำงานอย่างเราถ้าอยากวางแผนลงทุนซื้อกองทุนอะไรดีอะ
ThaiESG กองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืน พร้อมช่วยลดหย่อนภาษี
แล้วมันดียังไง
มันคือการลงทุนในธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม หลักธรรมาภิบาล หรือ ESG ของที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ต่างก็ใส่ใจ ESG
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะ
จริงอะ
จริง
จริงเหรอ
งั้นเอาทุกอย่างที่เป็น ESG ออกไปจากชีวิตแกดู ใครมาจากบริษัทที่กระบวนการผลิตคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมออกมา ใครมาจากบริษัทที่ดูแลพนักงานอย่างเป็นธรรมและใส่ใจสังคมออกมา ใครมาจากบริษัทที่ดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสและต่อต้านคอร์รัปชันออกมา ออกมา
หมดแล้ว
ออกมา เชื่อหรือยัง
เชื่อแล้ว
วันนี้ธุรกิจที่มุ่งหน้าสู่ความยั่งยืนอยู่รอบตัวเรา ThaiESG กองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืน ลงทุนในบริษัทที่ดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม ลงทุนในบริษัทที่ดูแลพนักงานอย่างเป็นธรรมและใส่ใจสังคม ลงทุนในบริษัทที่มีหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส และต่อต้านคอร์รัปชัน เลือกวางแผนลงทุนลดหย่อนภาษีวันนี้ เพิ่มวงเงินลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 300,000 บาท ถือครองขั้นต่ำเพียงแค่ 5 ปี
เริ่มเลยวันนี้
เริ่มแล้ว
ThaiESG ลงทุนยั่งยืนพร้อมคืนภาษี